ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้น3รัฐ ดาวโจนส์ของเจ๊นุ๊ก วันที่ 13 มิถุนายน 2568 แนวทางหุ้น3รัฐคืนนี้วิ่งรูด 7 ฟัน 7 จอ 78 73 และ 74 ชุด 3 ตัว 872 แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด 9 กับ 8 ฟัน 8 เจาะ 94 93 95 84 83 และ 85 ชุด 3 ตัว 890 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ